จะมาสาธิตการเปิดปิดเครื่องหั่นนะครับ ขั้นแรกเราเสียบปลั๊กก่อนนะครับปลั๊กจะเป็นแบบนี้เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ มาดูที่ปุ่มกดครับจะมีปุ่มเขียวอยู่หนึ่งปุ่มแล้วก็จะมีปุ่มสีแดงอยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มเขียวนี้ก็คือทำงานนะครับเริ่มทำงานกดปุ๊บเครื่องจะทำงานไฟจะเปิดเป็นสีเหลืองขึ้นมาครับ เครื่องหั่นใบมีดก็จะหมุนนะครับ เสร็จแล้วกดปิดปุ่มด้านซ้ายนะครับ นี่คือปิด กดเขียวเปิดอีกทีหนึ่ง กดปุ่ม emergency ปิดเหมือนกัน แต่พอเมื่อกดลงไปแล้วเรากดเขียวต่อจะไม่จะไม่ทำงานนะครับ จะต้องบิด มาทางขวาก่อนนะครับ ให้ตัว emergency มันเด้งขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะทำงานได้ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ตัวถาดนะครับตัวถาดจะมีตัวตัดอยู่นะครับถ้าเรายกถาดขึ้นเครื่องจะหยุดทำงานนะครับ เนี่ยครับยกก็จะตัดนะครับแล้วก็ถ้ายกถาดอยู่ก็ไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับ ต้องใส่ถาดเข้าไปก่อน อ่าเสร็จแล้วกดทำงานก็จะติดนะครับ นี่ครับ